โอ้โหเราเจอหอยอะไรครับเนี่ย สีดำตรงนี้ขาว โอ้สวยงามมากเลย นะเปลือกหอย ดูลายของเขาเนี่ย เป็นบ้างเป็นบ้าง นะ สวยงามมากเลย เนี่ยตรงก้นตรงนี้ก็สีขาว อ๋อเป็นตะปุ่มตะป่ำสวยงามมากเลย หอยอะไรครับโอ้สวยสวย ก็ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ของสวยๆงามๆ ครับ หอยทะเล สวยๆแปลกๆเยอะ ให้เพื่อนได้ชมกันครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม หอยสวยๆ อ่านี่สวย อ่านี่ชัดละ สวยงามครับสวยงาม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม หอยทะเลสวยๆ